ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะวันพุธที่8มกราคม68ลาวพัฒนาออก817449ครับเลขล่างก็ออก74เนาะพี่น้องเนาะ ครับมีผู้โชคผู้หมันบ่น้อพี่น้อง กับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็เน้นผิดตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับวันพุธที่8มกราคม2568ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูด7กับ8 7กับ9 7กับมา9กับมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่มี47มี07 17 97 57พี่น้องออก74แต่ว่าส่วนบนนะครับเนาะ49เข้าตรงๆนะครับเด้อ ครับมื้อนี้ครับมาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่10ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง8 กับ 1นะครับ14 15 17 48นะครับ59 69 94 82 86 56คือเก่าพี่น้อง10ตัว10หาง นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง14 48 59 86 56นะครับ กันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ55 77นะครับ อ้าวชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ปังๆอีกงวดนี้ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งนะพี่น้องเด้ออาจารย์ส่งมาให้นะครับ ครับลาววันศุกร์พี่น้องว่าซั่น ครับวิ่ง8กับ1นะพี่น้องเด้อวิ่ง8กับ1ครับ14 15 17 48 59 69 94 82 86 56ครับกัน55 77นะพี่น้อง ครับเน้น14 48 59 86 56ตัวเน้นนะพี่น้องตามนี้แหละ นะครับ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอไว้พรคอยเข้าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม